เที่ยวคนเดียว หลายคนมองว่ามันเหงานะ แต่ทุกคนรู้ไหมว่าการเที่ยวเชียงคานคนเดียวของเรานี่แหละ ที่ทำให้เราได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น ได้ไปทุกที่ที่อยากไป ได้ทำสิ่งที่อยากทำ ได้ตะลุยกินทุกอย่างที่อยากกิน ได้เริ่มต้นมิตรภาพใหม่ๆระหว่างทาง ได้ยินเสียงหัวเราะจากคนที่เราไม่คุ้นเคย และที่สำคัญนะนะ ได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตชาวประมงพื้นบ้าน ถือว่าเป็นประสบการณ์การมาเที่ยวเชียงคานคนเดียวของเรา แบบใหม่ แบบสับ
สวัสดีค่ะทุกคนแล้วแล้วตอนนี้จุ๋มก็อยู่ที่เชียงคานจังหวัดเลยนะคะ คือขอโทษทุกคนที่ไม่ได้ถ่ายคลิปตอนมานะคะ เพราะว่ามันฉุกละหุกมากแล้วก็รถบัสเนี่ยออกสองทุ่มแต่ว่าจุ๋มไปถึงประมาณทุ่มเกือบสองทุ่มแล้วก็เลยรีบวิ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอธิบายการเดินทางให้ฟังนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ
เริ่มต้นเดินทางกันที่หมอชิตนะคะ จุมซื้อตั๋วของบขสนะคะ แล้วก็ขึ้นรถคันนี้เลยค่ะ เลยหลวงพระบางนะคะ ราคาตั๋ว สี่ร้อยแปดสิบสาม บาทนะคะ ไปกลับก็ เก้าร้อยหกสิบหก บาทค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศในรถนะคะ ก็คือที่นั่งก็โอเคเลยสบายนะคะ ก็ใช้เวลาเดินทางข้ามคืนค่ะ จนมาถึงเชียงคานตอนประมาณ เจ็ดโมงเช้าค่ะ หลังจากนั้นนะคะ จุ๋มก็ขึ้นสกายแล็บต่อมาเลยค่ะ
ก็หลังจากถึงเชียงคานนะคะ แล้วก็นั่งสกายแล็บมาประมาณ สี่สิบ บาทนะคะ ตอนนี้คือตอนเช้าแล้วก็หิวมาก จุ๋มก็เลยมาแวะร้าน ซอยซาวนะคะ ตรงนี้เป็นร้านดังมาก พอดีว่าตอนขึ้นรถเนี่ยมารู้จักกับพี่เพื่อนใหม่นะคะ ได้เพื่อนใหม่ตอนขึ้นรถ แล้วก็พี่เขาก็แนะนำมาให้มาร้านนี้ด้วยกัน นี่นะคะ อันนี้เป็นทางเข้าหมู่บ้าน ตรงนี้ถ้าเรานั่งสกายแล็บมา ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือทุกคน คือเขามีหลายอย่างมาก ส่วนใหญ่จะเป็นเมนูอาหารเช้านะคะ แล้วก็ลูกค้าเยอะมาก ร้านนี้จุ๋มสั่งเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ อะไรเปียกๆนะ
ข้าวเปียกเส้น
ข้าวเปียกเส้นนะคะ สามสิบห้าบาทนะคะอันเนี้ยทั้งถ้วยก็สามสิบห้า อืม อร่อยมาก หมูยอก็อร่อย จริงๆไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้วนะ ตอนนี้จุ๋มก็ถึงที่พักแล้วนะคะ จุ๋มพักที่วานิดานะ เป็นที่พักแล้วก็มีบริการนวดด้วย
หลังจากจุ๋มเช็คอินเข้าที่พักแล้วนะคะ ก็เดินชมบรรยากาศริมโขงนิดนึง แล้วหลังจากนั้นนะคะ พี่พีก็เช่ามอเตอร์ไซค์แล้วก็พาจุ๋มไปที่คาเฟ่บ้านติดดิน ซึ่งเป็นคาเฟ่ที่ยอดฮิตของที่นี่เลยนะคะ คือสนุกมาก พี่พีขับรถดีมาก
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ จุ๋มก็อยู่ที่บ้านติดดินนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วจาก อ่าเชียงคานมาที่นี่ประมาณ สิบ นาที นี่สวยไหม อันนี้เป็นคาเฟ่นะทุกคน คาเฟ่ริมโขง เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างใน แต่จะให้ดูบรรยากาศข้างนอกคือที่จอดรถคือกว้างมาก จอดฮอจอดเครื่องบินได้เลยนะคะ ถ้าใครเอาเครื่องบินมา
บ้านติดดินคาเฟ่นะคะ ห่างจากตัวเมืองเชียงคานเพียง ห้า กิโลเท่านั้นนะคะ หรือว่าถ้าขับรถมาเนี่ยก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ และที่นี่ไม่ได้มีดีแค่บรรยากาศหรือว่าอาหารหรือเครื่องดื่มนะคะ เพราะว่าเขามีที่พักส่วนตัวด้วยค่ะ และที่สำคัญที่พักเขาคือติดริมโขงแบบนี้เลยค่ะทุกคน ซึ่งมันเหมาะมากถ้าใครชอบบรรยากาศริมโขงสบายๆแบบผู้คนไม่เยอะมากก็แนะนำที่นี่เลยนะคะ
Three hours later.
โอเค สวัสดีตอนเย็นนะคะ คือจุ๋มอยู่ในที่พักตลอดเลย แล้วก็ฝนตกทุกคน <laughs> แต่ว่าฝนหยุดประมาณหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง คือที่พักที่จุ๋มอยู่มันอยู่ตรงข้ามกับวัดมหาธาตุนะคะ เป็นวัดแรกในเชียงคานเลยนะ เป็นวัดเก่าแก่ในเชียงคาน ก็ตอนนี้คนก็เริ่มออกมาเยอะแล้ว ที่พักจุ๋มเขามีจักรยานให้ปั่นฟรีนะคะ แต่ว่าจุ๋มไม่อยากปั่นจักรยานเพราะว่ามันเป็นถนนคนเดินข้างหน้าตรงเนี้ย ปั่นมามันก็ต้องจอดไงคะ ก็เลยตัดสินใจเดินมาดีกว่า มันไม่ได้ไกลมาก ตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้ว แล้วก็อากาศไม่ร้อนแล้วนะคะ อันนี้ก็เดินมาตรงซอยเนี้ย อันนี้ซอยเชียงคานสิบสี่ใช่ไหม เดินตรงมาตรงนี้ก็ทะลุไปตรงนี้ได้เลย ริมโขงได้เลย ตอนนี้เขาก็เริ่มตั้งตลาดกันแล้วนะคะ พี่เขาบอกว่าถนนคนเดินคือยาวมาก ก็คือตั้งแต่ต้นหมู่บ้านจนถึงเกือบสุดหมู่บ้านนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพาไปดูริมโขงก่อน พระอาทิตย์ตกฝั่งนี้นะทุกคน อันนี้คือแม่น้ำโขงนะ คือแบบน้ำเชี่ยวมาก ไหลแรงมาก เพราะว่ามันฝนเพิ่งหยุดไป ฝั่งนู้นก็เป็นลาวนะคะโอเค แล้ว แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ถนนคนเดินเชียงคานนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมง ตลาดอะเปิดตั้งแต่สี่โมงนะคะ ถึงสี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะ อันนี้แค่ทางเข้านะคะโอเคทุกคน จุ๋มเจอร้านที่น่าสนใจแล้ว จะได้ไม่ต้องเดินหลายร้านนะคะ อันนี้คือมีครบเลย มีปูเสียบ กุ้งเสียบ หอยเสียบ ดักแด้ด้วย เดี๋ยวจะกินทีละไม้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มจากกุ้งอันเล็กก่อน อันนี้เป็น signature ที่นี่นะ ใครมาที่นี่ต้องกินนะคะ เดี๋ยวขอลองว่ารสชาติจะเป็นยังไง อืม อร่อย อันนี้ได้หมักอะไรไหมคะ
หมักค่ะ
หมักใช่ไหมคะ อร่อยมาก อันนี้คุณป้าเขาหมักมาให้เรียบร้อย อันนี้ตัวเล็กไม้ละสิบบาทนะคะ
น้องเปา
เคี้ยวให้ละเอียดละเอียดนะคะ แต่มันบาดคอนะคะ <laughs> หยุดกินไม่ได้เลย <laughs> อันนี้กุ้งแม่น้ำโขงจับจับมากับจากแม่โขงเหรอคะ ค่ะจากแม่น้ำ อันนี้ดักแด้เคยกินตอนเด็กๆนะคะ นานแล้วไม่ได้กินนาน อันนี้มันก็อร่อยนะ มันจะกรึบๆในปากอะโป๊ะๆอร่อยมากทุกคน
เชียงคานนะคะ รถนะคะช่วยติดต่อกลับด้วยเช่นกันนะคะ
อื้อหือ อร่อย
แล้วก็ขอความร่วมมือนะคะให้ท่านนะคะได้ใส่
อันนี้จุ่มเลือกเป็น ตัวเล็กที่สุดนะคะ <laughs> ขอลองจากตัวเล็กๆก่อนนะคะ
เฉพาะข้าวเหนียวเท่านั้นนะคะในส่วนของอาหารให้ท่านนะคะนำไปจังหันที่วัดต่างๆในเขตเทศบาลตำบลเพื่อการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดั้งเดิมของพี่น้องชาวเชียงคานให้คงอยู่มีถุงดำไว้บริการให้กับนักท่องเที่ยวได้ฝากทิ้งด้วยจะไม่มีถังขยะไว้บริการสำหรับนักเที่ยวได้ทิ้ง
แต่น้ำจิ้มก็อร่อย ก็จะเค็มๆหน่อยแต่อร่อยนะคะ กินไปทั้งแบบนี้เลยนะทุกคนทั้งตัวทั้งขา แต่บางตัว กล้ามมันจะใหญ่ไปหน่อยก็เคี้ยวให้ละเอียดละเอียดนะคะ
นักท่องเที่ยวนะคะสามารถที่จะนำขยะฝากพ่อค้าแม่ค้านะคะซึ่งเป็นแอปนะคะเกี่ยวกับข้อมูลการท่องเที่ยวของเมืองเชียงคานนะคะนะคะก็
อันนี้จุ่มกินแบบไม่ลองใส่น้ำจิ้มเลยนะเดี๋ยวจะมีรอบสองแต่รอบสองจะลองแบบใส่น้ำจิ้มทุกอย่าง
เช่นเรื่องที่พักนะคะก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปนี้ได้นะคะซึ่งเป็นแอปสบายใจเชียงคานนะคะจะโดยเทศบาลตำบลเชียงคานนะคะซึ่งก็จะมีข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเดินทางนะคะต่างๆที่พักร้านอาหารนะคะก็สามารถที่จะ
มันเริ่มตัวใหญ่ตัวใหญ่แล้วอะ ตัวใหญ่จะเคี้ยวยากนิดนึงนะคะ มันก็มันๆกรอบๆเค็มๆ หอยเชอรี่ใส่น้ำจิ้มเรียบร้อย
ได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอเชียงคานนะคะเป็นประธาน เปิดกลวยประดอกดอกไม้นะคะถวายราชสักการบูชาพระบรมสารีริพระบาทสมเด็จพระพุทธเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วก็พระครูวิชัยถวายความ
อันนี้เด็ดสุดอันนี้เด็ดสุด จะเหนียวๆหน่อยแต่มันอร่อยนะ อันนี้จุ๋มก็กินบ่อยแล้วนะคะ
สักการะ
ตอนเด็กๆ
พระราช พระหลงต่างๆนะคะก็สามารถนะคะที่จะแจ้งได้นะคะที่ศูนย์ข้อมูลเมือง
เริ่มเมื่อยปากแล้วยังไม่ถึงครึ่งไม้เลย ดื่มน้ำล้างท้องแป๊บ น้ำนี้ไม่ซื้อนะคะ เอามาเอง เดี๋ยวเราลองทานอย่างอื่นต่อ ตอนนี้คือไม่ได้ไปไหนไกลเลย ร้านตรงข้ามเนี่ย มันมีเป็นร้านโรตี อามีนาโรตีโบราณ
อาจจะต้องแบบ
คือแป้งดีอ่ะ มันกรอบไม่ไม่เหนียวนะทุกคน <laughs> ขอบคุณค่ะ
รีวิวไปกี่ร้านแล้วจ๊ะ
อันนี้เพิ่งร้านที่สามเองหนูเพิ่งเดิน
เอา
ทรมานมากทรหดมาก ไม่ควรมาคนเดียว หนูอะ ทั้งกินทั้งถือทั้งกล้องอะไรก็ไม่รู้
ตีแล้วนี่นะ
ใช่โรตีอามีนา
ตรงไหนอะตรงนู้นปะรู้สึก
อุ๊ย
ก็ถือว่าตรงนู้น
จะทำอะไรกัน
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรตามหน้า
ชื่นใจ อันนี้มะพร้าวแก้วนะคะ อร่อยมาก อันนี้คือคือแบบดังมาก
อันนี้สีขาวเนาะ
อันนี้มีชิมฟรีด้วย ใหญ่นะนะ เออ อ้าวฝนตก ฝนตกเราก็ยังจะกินต่อ สีน้ำเงินดอกอัญชันนะคะ สีเขียวใบเตย นี่อันนี้อร่อยอ่ะ กัน รสชาติกัน อันนี้มีแบบ รวม โทษนะคะ เก็บได้กี่วันเหรอคะ
อืม
อ๋อ นี่ได้มาแล้วนะคะ ลูกชก สามสิบปีมี มีหนเดียวให้เราทานก็คือ อันนี้ถ้วยนี้ราคา สามสิบห้าบาท เป็นแบบลอยแก้วนะคะ ที่แม่ค้าบอกว่าที่ สามสิบ ปีมีหนเดียวเป็นสโลแกนของต้น เพราะว่าเหมือนต้นมันมีอายุได้ประมาณ สามสิบ ปีแล้วมันออกลูกใช่ไหมคะ พอเราเก็บลูกมันมาทานเนี่ย แม่มันก็จะตายนะคะ คือต้นเนี่ยก็จะตาย ลูกชกรสชาติจืด แต่ว่าน้ำเชื่อมเขาเอาหวาน ไม่มีรสชาติอะไรเลย ขอบคุณค่ะ ได้มาแล้วนะคะ ไอติมแคนตาลูป สี่สิบบาท ก็คือเนื้อแคนตาลูปเน้นๆ แล้วเขาก็ไม่ใช้ถ้วยด้วยลดโลกร้อนมาก ใช้อันนี้เลย ก็คือแคนตาลูปเลยครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งแบ่งให้คนอื่น <laughs> นี่เราก็จะเริ่มกินที่ธงก่อน เอาไม่ใช่ <laughs> ร้านนี้ไม่ได้ขายไอติมนะ ขายแคนตาลูป ไอติมหนึ่งก้อน แคนตาลูป แคนตาลูปก็หวาน อันนี้เป็น the best ของวันนี้เลย อันนี้ยกให้ the best เลย อืม โคตรเข้ากันอ่ะ แล้วก็มาถึงร้านสุดท้ายของวันนี้นะทุกคน เดี๋ยวร้านอื่นเก็บไว้คืนพรุ่งนี้นะคะ จุ๋มกินไม่ไหว ร้านนี้ก็มาปิดท้ายที่เกี๊ยวซ่าไฟลุกนะคะ ร้านนี้เด็ดเด็ดสุดในเชียงคาน โอ้ เกี๊ยวซ่าไฟลุกของจริง โอ้ อร่อยแน่นอน ได้มาแล้วนะคะ เกี๊ยวซ่าชุดเล็กมีห้าชิ้นนะคะ เดี๋ยวอันนี้เอาไปกินที่ที่พักนะ น้องคนนี้จำได้ เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ <laughs>
ตอนนี้นะคะจุ๋มก็กลับมาที่พักแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสามทุ่มครึ่งคือเหนื่อยมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นไปใส่บาตรข้าวเหนียวตอนเช้านะคะพี่เขานัดตอนตีห้าสี่สิบห้าเดี๋ยวจุ๋มจะตื่นประมาณ ตีห้าสิบนาทีแล้วกัน จะได้แบบตื่นมาล้างหน้าแปรงฟันแต่งตัวนะคะ ก็คืนนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ วันแรกคืนแรกนะคะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย Good night Good morning ค่ะทุกคน สวัสดีวันที่สองที่เชียงคานนะคะ เสียงแหบๆหน่อยนะคะ เพราะว่าตื่นเช้า วันนี้จุ๋มตื่นตีห้าก็ใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวทานอาหารเช้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปสกายวอล์กกันนะคะ วันนี้ก่อนที่มันจะร้อนเราต้องรีบไปก่อนเช้าๆนี่แหละดีมาก เดี๋ยวโทรเรียกคุณลุงสกายแล็บให้มารับไปที่สกายวอล์กนะคะ
สกายวอล์คนะคะมีความสูงประมาณ แปดสิบ เมตรนะคะ หรือว่าเทียบเท่ากับตึก สามสิบ ชั้นเลยค่ะ
แม่น้ำสองสี แล้วก็มีเรือตรงนั้น
A few moments later.
โอเคค่ะทุกคนจุ๋มเพิ่งตื่นนอนมานะคะ หลังจากที่กลับมาจากสกายวอล์กก็คือนอนเลย ก็เดี๋ยวไปดูว่าการเป็นชาวประมงหนึ่งวันเนี่ยเขาทำยังไงบ้าง แล้วก็วิถีชีวิตของพี่ๆเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเค ไปเลยค่ะ อันนี้เรานั่งเรือนี้แล้วก็ไปขึ้นอีกเรือหนึ่งเหรอคะ หรือว่า มีอีกอันหนึ่งจอดอยู่ใช่ไหมหนูจะนั่งตรงกลางๆได้ไหมคะ มีใครไปกันนู้นไหมคะ ไปหมดเลย โอเค <laughs> นั่งหันหน้าไปฝั่งนู้น
โอ้ยยานแต่คนไทยรู้บอก
ค่ะ <laughs> โอเค ทุกคนตอนนี้นะคะ จุ๋มก็ขึ้นเรือมาแล้วนะคะ แล้วเราต้องนั่งเรือใหญ่เพื่อไปที่เขาเรียกว่าอะไรคะ ฝั่งนู้นต้นน้ำเหรอคะ อะไรนะคะ ดอนไข่นะคะทุกคน ตื่นเต้นมากเลย Let's go เรือออกแล้ว สวยมาก โอเคได้ที่แล้ว
เดี๋ยว ไป
ไม้นี่มีไว้ทำไมคะ
มาไว้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อ๋อ
เราต้องการเลี้ยวตรงไหนเราก็ดึงไปตรงนู้น ห้ามจับนะ อย่าจับจับตรงนี้ได้
ห้ามจับ
จับตรงนี้จับตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าดึงดึง
<laughs> เดี๋ยวเลี้ยวมั่ว อ่า เราเริ่มปล่อยกันแล้วนะ
เราต้องใช้คนพายสมัยก่อนแล้ว
รู้ได้ไงว่ามันถึงพื้นนะคะ
เราไปถึงตรงนี้ถึง ถึงตรงนี้มันจะรู้เนี่ยตรงตรงที่ป่าบอก
นี่พี่เขาก็ดึงมองขึ้นทีละนิดทีละนิดนะคะ ตัวหนึ่ง พระอาทิตย์ตกพอดีสวยมากค่ะ แสงสวยมาก
พี่ผมดีครับว่าหนึ่งร้อย
<laughs>
บรรยากาศดี
เย้ <laughs> อากาศดีมาก เห็นรุ้งด้วยข้างหลัง
ล่องเรือกลางแม่น้ำโขง
<laughs> วันนี้สนุกมากเลยค่ะ ถ้าใครมาเชียงคานอยากมาแบบใหม่ไม่ต้องไปเดินแค่ตลาดนะคะ มาที่นี่นะคะ ชมรมประมงพื้นบ้านนะคะ
ไปมีด้วย
สวยมากค่ะ แล้วก็ทุกคนเห็นรุ้งไหมคะ โอ้โห ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาที่แพแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราจะนำปลาที่เราหาได้นะคะ ไปทำอาหารนะคะ นี่พระอาทิตย์ตกดินพอดีสวยมากทุกคน อันนี้เราก็ทำการดังข้าวเหนียวเนาะ นึ่งข้าวเหนียว กินกับปลาที่เราหาได้นะคะ หอม คือแบบไม่ได้สัมผัสแบบนี้มานานมากแล้ว อ๋อ บ่ายเกลือ
อืมข้าวคลุกเกลือ
อันนี้พี่ใส่ใส่เกลือเข้าไปข้างใน
ยังไงเวลามัน
ตอนแรกหนูคิดแบบ <coughs> เราเป็นข้าวเหนียวปกติ อร่อย อร่อย ใส่ ใส่เกลือด้วย
เออ ไม่ต้องห่วงแต่อร่อยปลานี่เนี่ย
อันนี้ปลาอะไรคะอุ้ยดูฟัน
ปลากระทงนะนี่ปลาเข็มเนี่ย
<laughs> ฟันเหมือนเหมือนไดโนเสาร์เลย
อืม
กินกับปลากระทง
จะอร่อย อืมถ้าเรามันไม่สุกมันจะคาว
อืม อร่อย
ถ้าเราไปต้มไปอะไรเนี่ยมันจะคาว
อันนี้ อันนี้ใส่เกลือหรือเปล่าคะ
ใส่
อ๋อ
มีมะกัง
ถ้าไปต้มมันจะคาว
เออมันคาว ไอ้มะขามเปียกเราเอาน้ำฮ้อนนี่กาของเราเอาบีบใส่
เป็นฟัน เอาลูกเต้นได้ไหม
เออเห็ดเป็นลมหลบนะอย่าพองไฟฮะ
มีกุ้งสองตัวที่เราหาได้นะคะ
ได้สองตัว
อย่าไปออกนะอายเขานะ
อย่าไปออกนะ
อายเขานะสองตัว
อาจารย์จะไปออกนะ ใช้ได้
จานเด็ดของเรา
เจ๊
ก้อยปลา
อยู่ห้วยนะ
ถ้าเรามีมะเขือเทศ มีมะเขือคืน มีผักทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ห่ออย่างนี้แล้วก็เ
อธิบายได้คืนเราไปไปยังคืนนะอืม
พวกตะไคร้อืม
อาใส่นะ ตะไคร้พวกอะไรนะหอมอะไรนะแล้วก็ถ้าจะอันนี้เรา มันเร็ว
อืม
เอาน้ำจิ้มใส่อย่างนี้แล้วก็ห่ออย่างนี้ มันฟ้าววันนี้ อืม เราใส่ปากครับ
อืม มัน
เออแซ่บหลายบ่
แซ่บ
อร่อยมากเลย
แล้วหนูลองบ้าง
ข้าม
บ่แข็ง
นี่ผักกาดนา
ผมบอก อ๋อ
ให้เพิ่นสิเบิ่งให้เพิ่นสิเบิ่ง
เอาใส่เนี่ย
เอาทีมอาจารย์
ต้อง
ตะไคร้
ทีม
ลองต้องลองไม่ลองไม่รู้
บ่มีนะมีตะไคร้เอาตะไคร้บ่ไปเอาตะไคร้มาไหม
อ๋อแล้วก็ใส่น้ำจิ้ม
อืมใส่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มไป
โอ้มาถึงที่แล้วเนาะต้องเอาเอา
อืมเดี๋ยวว่าต้องใช้นี่
ใช่ไหมฮะ
ขมไหมนี่ใบ
ไม่ขมไม่ขม
มันจะออกออกหอมๆอาจารย์ครับ
มาแล้วกัน
หอมๆนิดนึง
มันดีสดจังหน่อยแล้วว่าเธอเนี่ย ใบหอมแป้นหอมใบเลยนะ
มะขาม
เม็ดด้วย
มันไม่เนี่ย ว้าแซ่บ
ปกติปกติ
แถมแถมเม็ดแถมเม็ด
อร่อยค่ะ
ปกติมะนาวมะนาว
อันนี้อร่อย ไม่เคยกินเลย
ใบนี่อร่อยอยู่แล้ว
มันหอม
กับแซ่บโอ้ยอย่าบอก
โอเคค่ะทุกคน อันนี้ก็จุ๋มก็ทานอาหารกับพี่ๆเขาเสร็จแล้วนะคะ ก็ กำลังจะขึ้นฝั่ง ไปปั่นจักรยานกลับที่พักกันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสองทุ่มกว่าๆ ตลาดก็ใกล้จะวายหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เกือบสามทุ่มแล้ว โอเคทุกคนก่อนเข้าที่พักก็ขอจัดน้ำลำไยอีกสักแก้วหนึ่งนะคะ อันนี้สุดท้ายแล้วนะ จุ๋มซื้อเสร็จแล้วกลับเข้าที่พักเลย แก้วเท่าไหร่คะ โอ้น้ำลำไยแบบเนื้อเน้นๆเต็มๆแก้วนะคะอันนี้ น้ำลำไยสด เห็นว่าขายดีทุกวันเลยก็ถ้าใครมาเชียงคานก็มาลองทานนะคะ นาใบบุญค่ะ ฮัลโหล สวัสดีวันที่สามที่เชียงคานนะคะ คือตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงแล้วผมจุ่มเช็คเอาท์แล้วนะ แต่ว่าฝากของไว้ที่พัก แล้วก็เดี๋ยวจะเดินไปร้านเฮือนหลวงพระบางนะคะ ก็เป็นร้านอาหารริมโขง ยังไม่ได้ทานข้าวเช้านะคะ ก็มาทานที่นี่ทีเดียวเป็นข้าวบรันช์เลยเช้ากับเที่ยงรวมกันนะคะ เอ่อ จริงๆอยากจะบอกว่า จริงๆอยากจะบอกว่า สามวันสองคืนที่เชียงคานก็สนุกมากเลย แต่จุ๋มรู้สึกว่า มัน ใช้ชีวิตสโลว์มากจนแบบ <laughs> คือจุ๋มจุ๋มไม่ชินไง แต่ว่าคือ สามวันสองคืนมันก็โอเค แต่จุ๋มคิดนะ ความคิดของจุ๋มนะ สองวันหนึ่งคืนก็พอแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าวันที่สามจุ๋มรู้สึกว่าชิลมาก ไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะไม่มีอะไรทำแล้วนะคะ เหมือนเราทำมาหมดทุกอย่างไปทุกที่ ก็จริงๆอ่ะแนะนำเลย สองวันหนึ่งคืนกำลังพอดี แต่ถ้าจะทุกคนแบบชอบชีวิตแบบ slow life ก็ สามวันสองคืนก็ได้ แต่ว่าก็สำหรับจุ๋มอะวันที่สามจะเบื่อๆหน่อย คือวันนี้แหละไม่ค่อยมีอะไรทำแล้ว คือจองรถไว้หกโมงเย็นใช่ไหมคะ ก็ระหว่างวันนี้ก็น่าจะพาทุกคนไปดูคาเฟ่ร้านอาหารว่ามีตรงไหนน่าสนใจบ้างนะคะ ก็แล้วตอนเย็นเดี๋ยวจะเดินไปที่บขสโอเค ตอนนี้จุ๋มก็ถึงที่ร้านอาหารเฮือนหลวงพระบางแล้วนะคะ ร้านนี้เปิดแบบทั้งวันนะ กลางวันก็เปิดกลางคืนก็เปิด จุ๋มมาเดินมาแล้วเห็นตอนเดินถนนคนเดินตอนกลางคืน เดี๋ยวจะไปเลือกที่นั่งแบบริมโขงกันดีกว่า สวัสดีค่ะ หนึ่งท่านค่ะ โอเคค่ะ บรรยากาศน่ารัก อันนี้แนะนำเลยนะ นี่เขามีเก้าอี้แบบริมโขงตรงนี้เลย โอ้โอเค เราจุ่มนั่งตรงนี้นะคะ วิวกำลังดีเลยตรงนี้ โอเค ตอนนี้นะคะ ออเดอร์ที่จุ๋มสั่งก็ได้มาแล้วนะคะ จุ๋มสั่งเป็นตำหลวงพระบาง แล้วก็อันนี้เป็นไส้อั่วห่อวุ้นเส้นนะคะ ยังไม่เคยกิน เคยกินแต่ไส้อั่วแบบเสียบไม้ธรรมดา หน้าตาน่ากินมากเลย เขาก็ใส่ถาดมาให้แบบนี้น่ารักค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองชิมว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตำหลวงพระบางเส้นเขาจะใหญ่ๆ ไม่เหมือนในไทยนะคะ จะสับ แต่อันนี้เส้นเหมือนแบบปาดเอา นี่ไส้อั่ว เดี๋ยวเขาก็เหมือนทอดวุ้นเส้นมาห่อไว้นะคะ มีแหนมให้ด้วยนะคะ เครื่องแกงก็จะมีอันนี้น่าจะเป็นผักดอง กระเทียมดอง แตงกวา ผักชี มีเครื่อง อร่อยนะ รู้สึกว่าแบบข้างในผักแน่นมาก เนื้อกับผักแน่นมากๆ อันนี้เหมาะกับกินแชร์กับคนอื่นได้นะคะ หลายคนกินได้ ไม่เผ็ด โอเคค่ะ จุ่มได้มาแล้วนะคะ เครื่องดื่ม อันนี้จุ่มสั่งเป็นยกล้อ ก็คือโอเลี้ยงใส่นมนะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมงครึ่งนะคะ รถจุ๋มออกประมาณหกโมงครึ่ง เดี๋ยวจุ๋มจะมาลองทานบัวลอยร้านนี้เขาเพิ่งเปิดพอดีเลย จุ๋มรอให้เขาเปิด นี่ร้านนี้นะคะ คือเห็นหลายคนมาทาน ร้านบัวลอยโลดเลยนะคะ เปิดแล้วใช่ไหมคะ ประเดิมเลยค่ะ <laughs> โอเค จุ๋มสั่งเป็นบัวลอยไข่หวานนะคะ เดี๋ยวจะลองชิมนะคะ จริงๆจุ๋มเป็นคนชอบทานบัวลอยอยู่แล้ว แต่ว่าตั้งแต่เดินมาเนี่ย กินกินของหวานมาหลายร้านมาก แต่ว่าร้านนี้คืออยากลองมาก แต่ว่ามาไม่เคยทันนะคะ ซึ่งวันนี้ก็มาคนแรกเลย จุ๋มก็สั่งบัวลอยไข่หวานไปค่ะ นี่ได้มาแล้วนะคะ บัวลอยไข่หวาน โอ้โห มีเผือกด้วย หอมกะทิมากๆ แค่กลิ่นก็หอมแล้ว หิวมากค่ะ เขาทำแบบสดๆเลย ทำแบบสดๆเลยแบบถ้วยต่อถ้วย อือหือ หือ อร่อยมาก เป็นบัวลอยที่อร่อยที่สุดที่เคยกินแล้วล่ะ เขาจะไม่หวานมาก เพราะบาง บาง บางที่มันจะหวานมากแล้วมันจะเลี่ยนไงคะ แต่อันเนี้ยโอเคเลย ไม่หวาน กำลังพอดี อืม เผือกมันมาก นุ่มๆ โอ้โห หมดเกลี้ยงค่ะ โอเค เดี๋ยวไปบขสกันค่ะ
ขากลับนะคะมีพี่ใจดีให้ซ้อนมอเตอร์ไซค์มาแล้วพี่เขาก็ขับมาส่งถึงที่บขสเชียงคานค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
โอเค ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ทันเวลา เดี๋ยวจุ่มแลกตั๋วแบบนึง โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงครึ่งนะคะ จุ่มขึ้นรถแล้วนะคะ ก็พี่คนขับรถบอกว่าอาจจะไปถึงกรุงเทพประมาณตีห้านะคะ ก็ยาวๆไปข้ามคืนไปเลยสิบชั่วโมง ก็สำหรับใครดูคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้จุ๋มด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้า ทริปหน้าจะไปไหนรอติดตามนะคะ บ๊ายบาย